สวัสดีครับ ผมบอมบ้านอยู่ขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ้านครับ พิกัดในเมืองเหลือหนึ่งหลังสุดท้าย ตามผมมาชมบ้านเลยครับ คุณดูลานจอดรถซะก่อนครับ 4 คันแบบนี้4 คัน ตามดูในบ้านกันครับ เข้ามาปุ๊บก็จะพบกับห้องโถงครับ ซึ่งมีโซฟา
Okay.
นุ่มอ่ะนะครับ นุ่มแล้วก็แน่นแล้วก็โอ้โหนั่งสบาย มีที่วางแก้วเสร็จสับ แล้วก็ ที่นั่งตรงนี้เอาไว้นั่งก็ได้ เอาไว้หย่อนขาก็ได้ ซึ่งโซฟาชุดนี้ทางโครงการก็แถมให้ไปเลยครับ ต่อมาครับก็จะพบกับโต๊ะทานข้าวครับ ซึ่งชุดนี้ทั้งชุดโครงการก็แถมให้เลยครับ เครื่องปรับอากาศ1ตัวสำหรับห้องโถง ฟรี มาตามผมมาดูห้องนอนที่1กันครับ ห้อง master room ซึ่งอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ ห้องกว้างมาก ลงเตียง6ฟุตได้แบบสบาย เหลือๆนะครับพร้อมด้วย ห้องน้ำในตัว ลายกิมมิคตรงนี้ก็ดีครับดี นะครับ เรียบหรูดูดีครับลงตัว พร้อมกับกระจก temper สำหรับกั้นระหว่างโซนเปียกไปโซนแห้งได้นะครับ พร้อมกับ shower ขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ใช้งานสะดวกสบายครับ มาครับ ตามผมมาดูห้องนอนที่2และห้องนอนที่3กันนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นห้องนอนที่2ซึ่งจุดเด่นของโครงการนี้นะผมบอกเลยว่าห้องนี้กว้างทุกห้องเลยครับ กว้างทุกห้องเลยนะครับ มีหน้าต่างเปิดรับลมนะครับ มองเห็นโซนหลังบ้านได้ และห้องถัดมาครับเป็นห้องนอนที่3โอ้เห็นไหมผมบอกแล้วนะว่า ห้องนอนที่2และห้องนอนที่3เนี่ยคือกว้างมาก มีขนาดที่เท่ากันเลย โอ้ด้านบ้าน หลังบ้านก็ลมเย็นดี และอีกหนึ่งจุดของภายในบ้านก็คือ ห้องน้ำกลางครับนะครับเห็นไหมครับ ก็จะลายกระเบื้องทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนห้องน้ำ master นะครับลายกิมมิคเหมือนกัน นะครับเพราะมี shower ตัวใหญ่นะครับ สุขภัณฑ์เราใช้ของโมย่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าดีไซน์ สวยหรู จุดเด่นของโครงการนะครับก็คือจะมีการปูกระเบื้องนะครับ รอบบ้านเลยทำให้สวยแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะ และที่สำคัญครับ โครงการนี้นะฮะเขายัง มีครัวนะฮะ ซึ่งอยู่นอกตัวบ้านสำหรับคนที่ต้องการ เขาเรียกว่าการทำกับข้าวที่โอ้โห นะเป็นครัวไทยคุณอยากทำ ผัดกะเพราหรือคุณอยากทำแกงที่แบบกลิ่นแรงๆนะครับรับรองเลยว่าไม่มีกลิ่นเข้าตัวบ้านแน่นอนนะครับ ต่อให้แบบนี้เลยครับ ครบครับ บ้านเป็นสไตล์บ้านเดี่ยว ขนาดพื้นที่ 50 ตารางวา ในเมือง ราคาเพียง 2 เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเหลือ 1 หลังสุดท้าย ใกล้โรงพยาบาลศรีนครินทร์ใกล้ถนนมิตรภาพ ใกล้โลตัสเอ็กซ์ต้าโนนม่วง พิกัดแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ หากคุณสนใจคุณทักมาเบอร์ข้างล่างนี้ครับ เรื่องกู้เป็นเรื่องง่ายครับ คุณไม่ต้องกลัวว่าจะกู้ไม่ผ่าน เรามีทีมงานมืออาชีพที่คอยดูแลคุณด้านสินเชื่อ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ดูแลจนถึงวันโอนเลย อย่าลืมนะครับ หากคุณอยากได้บ้าน นึกถึงเรา บ้านน่าอยู่ขอนแก่น เราพร้อมดูแลคุณครับ